เปิดพื้นที่การสื่อสาร สีสันจากเนื้อหาที่หลากหลาย มุมมองความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง รายการที่ร่วมมือกันในการผลิต C-Space พื้นที่สื่อพลเมือง
เป็นสายลับออกไปจับความรู้ แกะร่องรอยความสงสัย ธรรมชาติดินน้ำลมและไฟ รอให้เราไปค้นดู ธรรมชาติรอยเรื่องราวมากมาย ก้าวออกไปสู่คนดู Nature Spy สายลับธรรมชาติ
พอพูดถึงสัตว์ใต้น้ำยิ่งเป็นสัตว์น้ำจืดแล้วนั้นไม่ค่อยจะมีใครนึกถึงเจ้าหอยเหล่านี้กันเท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะคะ ภารกิจ Nature Spy สายลับธรรมชาติวันนี้จึงชวนเด็กๆทั้งบ้านมาทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ค่ะ ไม่แน่ว่าอาจจะมีอยู่ใกล้ๆบ้านของทุกๆคนก็เป็นได้นะคะ พิกัดการทำภารกิจครั้งนี้อยู่ที่ภาคกลางบริเวณแม่น้ำปราจีนบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ดูจากแผนที่จะเห็นว่าแม่น้ำปราจีนบุรีมีต้นทางมาจากตรงนี้ค่ะสี่สายนี้คือแควพระปรงแควหนุมานห้วยยางแล้วก็ห้วยสมงค่ะ ส่วนสายลับของเราก็เป็นอาสาสมัครจากโรงเรียนมณีเสวตอุปถัมภ์อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นำโดยสายลับอาร์ตสายลับเซตแล้วก็เพื่อนๆมีคุณครูใหญ่เป็นหัวหน้าแก๊งครั้งนี้มีแขกพิเศษมาร่วมขบวนการคืออาจารย์บอยผู้เชี่ยวชาญด้านสังขวิทยาจากมหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีด้วยค่ะ
นี่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยในอดีตนะครับ มันก็เคยมีรายงานเกี่ยวกับหอยอยู่เหมือนกัน อย่างถามว่ามีใครรู้ไหมว่าแถวแถวเนี้ยของปราจีนเนี่ย เราเคยเจอพวกหอยน้ำจืดอยู่ กี่แบบ เคยสังเกตไหมรอบๆตัวมีอะไรมั่ง
เจอคำถามแรกก็ทำเอาสายลับของเราเหงื่อตกกันไปเหมือนกันนะคะ แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะคิดออกกันหรือเปล่าว่าเราเคยเห็นหรือรู้จักเจ้าหอยที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดชนิดไหนกันบ้าง ลองคิดเล่นๆดูนะคะ
มันมีรายงานอันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะมันมีรายงานอยู่ตั้งแต่ ถ้าจะนับไปก็น่าจะเกือบ50 ปีล่วงมาแล้วล่ะนะครับถึงหอยอยู่ตัวนึงก็เรียกเป็นหอยคลองแครงผมเรียกมันหอยคลองแครงน้ำจืด นะครับนี้โจทย์ที่ผมบอกเราไงว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเป็นเวลาล่วงกว่า50 ปีแล้วที่ยังไม่มีใครเคยเจอตัวเป็นๆมาเลยคือยังไม่พบว่ามีรายงานว่ามีตัวเป็นๆหน้าตาเป็นยังไง นะครับลองนึกภาพว่าเกือบครึ่งศตวรรษมาแล้วเนี่ย โจทย์ก็คือมันยังอยู่ไหมแถวนี้คือผมอะคนนอกพื้นที่ผมย่อมรู้อะไรเนี่ย สู้พวกเราไม่ได้หรอกที่เป็นคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคงรบกวนพวกเราช่วยผมนิดนึงเนาะภารกิจหลักๆก็หาไอ้เจ้านี้ให้ได้ก่อน นะครับเป็นของอย่างนั้นก็ของดีอันนึงแหละของประจำปราจีน
นี่ค่ะ หน้าตาเจ้าหอยครองแครงน้ำจืดที่อาจารย์บอยพูดถึง เป็นกลุ่มหอยฝาเดียวที่มีรายงานว่ามีเพียงสกุลเดียวที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดค่ะ ที่สำคัญทั่วโลกก็พบเพียง2ชนิดเท่านั้นนะคะ โดย1ใน2ชนิดก็มีรายงานว่าพบที่ประเทศไทยเมื่อ50กว่าปีที่ผ่านมา หลังจากนั้นไม่เคยมีใครได้เห็นเจ้าหอยตัวนี้อีกเลยล่ะค่ะภารกิจครั้งนี้ดูท่าจะไม่ง่ายสำหรับสายลับของเราเลยนะคะ
ครูครับ
ครับผม
ถ้าเราจะไปหาเนี่ย เราจะไปหาแถวไหนกันล่ะ
หาแถวไหนเหรอ
นั่นน่ะสิคะ ไม่เคยมีใครเห็น แล้วจะเริ่มต้นตรงไหนกันล่ะคะเนี่ย
เจ้าพวกนี้ชอบอยู่ตามพื้นดินตามตลิ่งแนวตลิ่งใกล้ๆชายฝั่ง แล้วอาจจะไปซุยๆหาใช้ตะแกรงร่อนช้อนดินขึ้นมานะครับแล้วก็ร่อนเอาดินออก นะครับก็ถ้าโชคดีเจอเราก็จะเจอ แต่ที่สำคัญคือเราต้องจำหน้าตามันให้ได้ก่อน นะมันเป็นอย่างนี้
เอาละค่ะ อย่างน้อยก็มีเบาะแสสำหรับการตามหาเจ้าหอยครองแครงน้ำจืดตัวนี้กันบ้าง ที่สำคัญ งานนี้สายลับของเราเตรียมตัวเปียกกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นจุดแรกแถวแถวคลองในชุมชนก่อนค่ะ คลองเส้นนี้แต่เดิมเคยใช้ประโยชน์สัญจรไปมาของคนในชุมชนนะคะ แต่หลังจากมีถนน คลองก็ถูกลดความสำคัญไป สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็เดี๋ยวเวลาลงน้ำมันลูกก็ save ตัวเองเนาะระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่าใต้พื้นท้องน้ำเราไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งงั้นเวลาเดินอะไรก็ตามแต่อย่าทิ้งน้ำหนักมากค่อยๆหย่อนเท้า แล้วก็ไปในระดับความลึกที่ พอเหมาะกับเรา
ภารกิจเริ่มแล้วค่ะ ตามเบาะแสเจ้าหอยคลองแคลงน้ำจืดตัวนี้จะชอบอยู่แนวตลิ่งใกล้ชายฝั่ง ยังไงก็ต้องลงน้ำค่ะ แม้จะอยู่แค่ริมฝั่งน้ำไม่ลึกแต่ก็ยังต้องระมัดระวังอย่างดี เพราะบางทีก็อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ และเมื่อคลองไม่ค่อยถูกใช้ประโยชน์ สิ่งที่เจอก็อาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เอื้ออะไร เอา มางมหอยหรือมางมถ้วย ไม่เห็นเลยฮะ
บางครั้งเจ้าหอยที่อยู่ในน้ำจืดก็มีขนาดเล็กมากจนเราไม่ทันสังเกตเห็นนะคะ อย่างที่ผักตบชวากรนี้มีเจ้าหอยตัวเล็กๆที่มีชื่อว่าหอยคันซ่อนอยู่แบบนี้ค่ะ
ก็สภาพดินก็จะเหมือนเป็นดินทรายปนกับ ดินโคลนครับ แล้วดินแถวนั้นมันจะมีส่วนมากก็จะเห็นหอยจูบแล้วก็หอยกาบแล้วก็หอยทราย ตัวที่เราจะหากันก็คือหอยคลองแคงน้ำจืดก็ผลปรากฏว่า จุดหมายตรงเนี้ยเราไม่เห็นครับไม่เจอ
จุดแรกได้เห็นหน้าเห็นตาเจ้าหอยน้ำจืดมาแล้วหลายชนิดนะคะ แต่ก็ยังไม่เจอเจ้าหอยครองแคลงน้ำจืด สายลับของเราสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพลำน้ำที่สะอาดน้อยลง น้ำสีขุ่นขึ้น จึงทำให้การตามหาเป็นไปได้ยากขึ้นค่ะ เลยชวนกันเปลี่ยนจุดไปลงลองหาแถวแถวต้นน้ำอีกแห่งค่ะ
มันเป็นส่วนรอยต่อของปราจีนไปสระแก้ว แถวนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นคลองพระปงครับ
จุดนี้ดูด้วยตาเปล่า น้ำใสไหลแรงมากค่ะ ไม่รู้ว่าสายลับของเราจะเจอเจ้าหอยครองแคลงน้ำจืดกันหรือเปล่านะคะ
ก็มีลักษณะดินก็เป็นดินทรายครับ แล้วก็
จุดนี้นอกจากจะไม่เจอเจ้าหอยครองแครงน้ำจืดแล้ว สายลับของเราบอกว่าแทบไม่เจอสิ่งมีชีวิตใดๆใต้น้ำด้วยเช่นกันค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับสายน้ำบริเวณนี้ มันน่าสงสัยไม่ใช่เล่น ไว้คราวหน้าจะมาลองพิสูจน์กันนะคะ ดูจากสภาพแวดล้อมจุดนี้แตกต่างจาก2จุดแรกนะคะ ลำน้ำกว้างมากขึ้น น้ำไหลไม่แรงมาก ขยะก็ไม่เยอะ ที่สำคัญตลิ่งสองฝั่งยังเป็นแนวคันดินธรรมชาติ สายลับบอกว่าที่นี่น่าจะมีลุ้นค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ สายลับของเราจะลงไปแค่บริเวณริมตลิ่งที่ยังสามารถยืนได้ค่ะ ที่สำคัญจะอยู่ไม่ห่างสายตาของผู้ใหญ่นะคะ ลงไปได้ไม่นาน สายลับของเราก็เริ่มจะเจอกับเจ้าหอยน้ำจืดแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันเป็นชนิดไหนไปดูกันค่ะ
จานนี่หอยอะไรครับนี่
ไหนดูที่
หอยหรือเปล่า
ใช่ใช่หอยหมกพริกน้ำจืด
อาจารย์ครับ
เยี่ยมนี่คือเปลือกของลิโว
เด็กๆทั้งบ้านเห็นกันหรือเปล่าคะ จุดดำๆเล็กๆตรงกอผักตบชวานี่ล่ะค่ะหอยหมวกเจ๊กน้ำจืดค่ะ ตัวเล็กมากจนเราไม่คิดว่าเป็นหอยเลยนะคะเนี่ย สายลับอาร์ตไม่น้อยหน้าค่ะเจออะไรเข้าแล้วเหมือนกันค่ะ
ครูบอยครับอันนี้หอยอะไรครับ
ไหนเอ่ย ว้าวยังไงไอเนี่ยเปลือกของไอหอยคลองแคลงน้ำจืดที่เราหากันอยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลองดูลองดูมันต้องมีมันต้องมี
โอ้โห ตัวใหญ่มาก
ดูกันชัดๆอีกทีนะคะแม้จะเป็นแค่เปลือกแต่กว่า 50 ปีที่ไม่มีใครเคยได้เห็นดังนั้นก็ถือว่าเป็นเบาะแสที่สำคัญมากๆเลยล่ะค่ะ
ลองดูจากเอ้ยคุณได้มีลุ้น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 
ใช่ไหมครับ
แช่เบียง
ใช่ไหม
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ดิ
ใช่เหรอ
ถูก
อ้าวถูก
เอาไงตัวเป็นเนี่ย
เดี๋ยวนะตายยังตะ
ตัวเป็นเลยเนี่ย
ไม่ตายยังไม่ตาย
ในที่สุดก็ได้เจอกับเจ้าหอยครองแคลงน้ำจืดตัวเป็นๆกันแล้วล่ะค่ะ
ก็ตัวมันนะครับก็จะออกสีขาวๆออก น้ำตาลน้ำตาลครับขนาดก็ ประมาณ นิ้วก้อยครับเนี่ยประมาณนี้ครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้เห็นมัน เป็นครั้งแรกของในชีวิตที่เคยเห็นครับ
น้องเขาเจอ เปลือกก่อนครับ แล้วก็ผมมาเจอหอยคลองแคลงที่หอยคลองแคลงน้ำจืดที่เป็นตัวเป็นๆตัวแรกครับตัวเล็ก ส่วนน้องก็เขาก็เจออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่ก็ใหญ่กว่านิดนึงครับ ผมเจอในโคลนครับผมตักช้อนขึ้นมาดูแล้วก็ ร่อนดูครับ ครับก็ปรากฏว่าก็เจอโหที่แรกดีใจมากเลยครับ พอดีเดินไปถาม อาจารย์บอยครับ ครับก็เลยบอกว่าใช่ก็ดีใจครับ
ในที่สุดก็ได้เจอกับเจ้าหอยครองแคลงน้ำจืดตัวเป็นๆกันแล้วล่ะค่ะ ก่อนจะไปทำความรู้จักกับเจ้าหอยครองแคลงน้ำจืดให้มากกว่านี้ เรามาฝึกบันทึกจากสิ่งที่เห็นตอนนี้กันก่อนค่ะ
บันทึกธรรมชาติบันทึกโดยกรรัตนจุลว้า วันนี้เพื่อนของเราเขาไปหาสัตว์ชนิดหนึ่งเขามีชื่อว่าหอยคลองแคลงน้ำจืดนะครับเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเปลือกก่อนเปลือกนี่ก็จะเริ่มจากเป็นกลมๆก่อนนะครับ ตัวของเขานะครับก็จะมีเปลือกและ ตัว ทรงที่เปลือกเขาจะเป็นประมาณนี้ดูคล้ายๆกับ มะม่วงทุกคนรู้จักมะม่วงใช่ไหมครับผลมะม่วงเนี่ยครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมีเกลียววนอยู่ตรงท้ายผลมะม่วง ครับมีประมาณสัก 2-3 ชั้น รูปทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีตัว ที่เขาเรียกว่าเท้า ยื่นออกมาจากด้านล่างเป็นแผ่นๆรูปทรงเป็นอิสระแล้วแต่ ลักษณะที่เราสังเกตเห็นนะครับเราสังเกตยังไงวาดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเขานะครับ ก็จะมีหนวดสองข้างยื่นออกมา ดูคล้ายเสาอากาศเลยนะครับ แล้วก็มีปากที่คล้ายๆงวงช้างแต่มันไม่เหมือนงวงช้างซะทีเดียวนะครับมันจะเป็น เนื้อที่ยื่น ขยับไปมาได้นะครับ ง่ายๆเห็นไหมครับไม่ยากเลยเราลงเส้น เราทำตามความถนัดนะครับเด็กๆใช้สีอย่างที่เราอยากทำเช่นสีไม้สีน้ำสีชอล์กอันนี้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆไว้ศึกษานะครับ เอาละครับลงเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงสีอ่อนๆก่อนนิดนึง ที่ขอบตรงเท้าหรือตรงตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างออกไปทางขาวนวลๆเสร็จแล้วก็มาลงสีที่เปลือกนะครับ เปลือกเขามีสีน้ำตาลอ่อนๆเป็นเหลือสีเหลืองออกอำพันใสนะครับเอาสีเหลืองลงก่อนสีเหลืองออกน้ำตาลลงก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มสีส้มมาทำเป็นเงาด้านข้างนะครับ เอาละครับพอได้ลักษณะของเปลือกแล้วก็ใส่รายละเอียดที่เขามีอย่างก็คือจุดครับเขามีจุดตาม หนวดตามปากตามท้ายของตัวเขาแล้วก็ที่ขอบเปลือกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเขาตอนนี้เขาไต่บนพื้นดินแล้วก็ใส่พื้นดินให้เขาสักนิดนึง ไม่ใช่พื้นดินเป็นพื้น ทรายปนเลนนะครับ วาดเป็นรูปเม็ดทรายช่วย เอาละครับแล้วก็ เขียนรายละเอียดที่เราได้ความรู้มานะครับขนาดจริงเขาเล็กนิดเดียวเองแค่ครึ่งเซนหรือ5 มิลนะครับ เราเขียนไป เปลือกมีสีเหลืองอำพัน แล้วก็ชื่อเขาคือ หอยคลองแคลง น้ำจืดเอาละครับ ใครมีรายละเอียดมากกว่านี้ก็ จดบันทึกได้มากกว่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับเด็กๆบันทึกเป็นของเราสมุดเป็นของเราเราวาดไปตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับขอให้สนุกกับการบันทึกทุกๆครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเด็กๆ
เมื่อสักครู่สายลับของเราโชคดีได้เจอทั้งเปลือกแล้วก็ตัวเป็นๆของเจ้าหอยคลองแคลงน้ำจืดอย่างไม่คาดฝัน ไม่ทันไรสายลับอาร์ตก็เจออีกตัวแล้วล่ะค่ะ
สองตัวละ
ตัวเป็น
ตัวเป็นสองตัว
อย่างที่เคยบอกนะคะว่าเจ้าหอยแบบนี้ทั่วโลกมีเพียง2ชนิด แล้ว1ชนิดก็พบในประเทศไทย ถึงขนาดมีรายงานว่าพบเปลือกนับจำนวนรวมกันทั่วโลกก็ยังได้เพียงแค่80เปลือกเท่านั้นค่ะ แม้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหอยตัวนี้ยังเป็นปริศนาอยู่อีกมาก แต่การที่เราได้เจอวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ข้อมูลทางวิชาการยังมีไม่ค่อยมาก แต่ก็ทำให้เราเชื่อได้ว่ามันยังคงไม่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้ แล้วตอนนี้เรามาลองสังเกตพฤติกรรมทำความรู้จักเท่าข้อมูลที่มีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆทั้งบ้านสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ อย่างแรกเห็นไหมล่ะคะว่ารูปร่างเปลือกของมันคล้ายๆกับกระบวยตักน้ำคว่ำลงค่ะ เปลือกจะวาวแล้วก็ใสจนเห็นเนื้อที่อยู่ด้านในได้เลยค่ะ สังเกตการเคลื่อนไหวไหมล่ะคะ มันจะใช้แผ่นเนื้อขาวๆที่เราเรียกกันว่าเท้าในการเคลื่อนที่ไปมาบนผิวทราย คล้ายๆกับหอยชนิดอื่นๆทั่วไปค่ะ มีหนวด2เส้นทำหน้าที่เป็นเหมือนเรดาร์ตรวจสอบสารเคมี มีท่อตรงกลางที่มีหน้าตาคล้ายกับงวง เปรียบเทียบกับหอยฝาเดียวชนิดอื่นๆ ก็น่าจะเป็นท่อสำหรับน้ำเข้าออก เพื่อผ่านไปยังเหงือก หรือง่ายๆก็คล้ายๆกับจมูกสำหรับการช่วยหายใจนั่นเองค่ะ และที่เราเห็นอยู่นี้เป็นการถ่ายด้วยอุปกรณ์กำลังขยายพิเศษนะคะ ตัวจริงๆของเจ้าหอยครองแครงน้ำจืดนี้มีขนาดเพียง 5-6 มิลลิเมตรเท่านั้นเองล่ะค่ะ ตัวนี้ยังเป็นตัวเด็กๆค่ะ ลองเทียบขนาดกับหัวเข็มหมุดจะยิ่งเห็นชัดเจนว่าเล็กขนาดไหนค่ะ เจ้าหอยครองแครงน้ำจืดเป็นจำพวกหอยกินซากนะคะ ส่วนปากของมันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าใช้กล้องส่องขยายมากๆ จะเห็นว่ามันมีฟันไว้ทำหน้าที่กินอาหาร โดยการใช้ฟันคลูดเศษซากนั้นๆ ให้เข้าไปในปากได้ค่ะ มันจะออกหากินตอนกลางคืน มุดตัวฝังทรายในตอนกลางวัน นอกจากขนาดตัวที่เล็กแล้วนั้น พฤติกรรมของมันยิ่งทำให้เราหาเจอตัวได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากเจอทั้งเปลือกเจอทั้งตัวเป็นๆแล้ว สายลับของเรายังคงลองหาต่อไปค่ะ พวกเขาหวังว่าจะได้เจอเจ้าตัวหอยครองแครงน้ำจืดเพิ่มขึ้นอีกสักตัวสองตัว แต่ว่าหาเท่าไหร่ก็ยังหาไม่เจออีกเลยล่ะค่ะ ภารกิจวันนี้นอกจากเป็นความโชคดีที่ได้เจอสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่หายากที่สุดชนิดหนึ่งในโลกแล้วนั้น สิ่งที่ทำให้สายลับของเราได้เรียนรู้คือสภาพแวดล้อมและกิจกรรมของมนุษย์เรานั่นเองที่มีผลเชื่อมโยงกับทุกๆชีวิตบนโลกใบนี้อย่างปฏิเสธไม่ได้นะคะ หอยส่วนใหญ่ชอบอยู่ในที่ที่น้ำสะอาดคุณภาพน้ำดีเมื่อถิ่นที่อยู่อาศัยเกิดความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ย่อมกระทบไปด้วยเช่นกันค่ะ แม้การเจอเจ้าหอยครองแครงน้ำจืดวันนี้ยังไม่สามารถบ่งบอกทั้งหมดของทรัพยากรในปราจีนบุรีได้แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำสายนี้ได้นะคะว่ายังมีของดีๆหลงเหลืออยู่ค่ะ แต่ถ้าหากไม่ช่วยกันดูแลรักษาไม่แน่ว่าอนาคตเราอาจจะต้องหาดูเจ้าหอยน่ารักน่ารักพวกนี้ได้แค่เพียงในพิพิธภัณฑ์ก็เป็นได้ค่ะ
ก็สนุกดีครับ ได้ความรู้เกี่ยวกับหอยหลายอย่างครับ ก็ตื่นเต้นครับว่าที่แถวบ้านเรามีหอยเยอะขนาดนี้ครับ ก็จะอนุรักษ์หอยพวกนี้ไว้ครับ เวลาถ้ามีขยะลอยมาแถวน้ำแถวนี้ก็เก็บขึ้นมาครับ ผมเคยเห็นหอยคลองแคงน้ำจืดอยู่แถวนี้ก็ พาพวก พี่ๆคุณครูมาดูมาหาหอยแถวนี้ครับ ปรากฏว่าไม่เจอครับ คิดว่าน่าจะเป็นสภาพน้ำมันไม่ดีครับ ภาพน้ำมันเปลี่ยนไป
ตื่นเต้นนะฮะ ก็จะได้หาหอยไอ้ที่ว่า หายากนะหอยคองแคงน้ำจืดมันตัวเล็กมากอะ ได้รู้ อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับมันนะครับ มันเป็นสัตว์หายากใกล้สูญพันธุ์ และต้องการอนุรักษ์มันเนี่ย ประเด็นหลักๆภูมิใจดีภูมิใจแล้วอยากให้มันอยู่นี่ครับไม่อยากให้มันไปไหนก็อยากให้ทุกคนอนุรักษ์ไว้ครับ
นะครับซึ่งจากที่เราตะเวนไปตะเวนมาเนี่ยก็ พบว่า หอยคองแครงน้ำจืดเนี่ยเราเจอแค่ 2-3 ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็เจอแค่จุดจุดเดียวในจุดที่สำรวจหลายๆจุดของวันนี้นะครับในที่หลายๆจุดเนี่ยเราก็เจอหอยที่แตกต่างกันออกไปดีใจที่ว่าเราได้เจอนะครับเจ้าหอยคองแครงน้ำจืดแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นเด็กน้อยเนี่ยมาทำงาน นะครับได้มาช่วยกันหาสิ่งที่เขามีในบ้านของเขาเอง เลยได้เห็นว่า เขามีมุมมองต่อทรัพยากรที่เขามีเป็นอย่างไร นะครับก็ถือว่าสนุกวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจที่เราได้เห็นคนรุ่นใหม่ๆหันมาสนใจ สิ่งที่ตัวเองมีของที่มีอยู่ในบ้านตัวเอง แล้วก็หวังใจว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะกระชุ่นตุ้นเตือนให้เขาเนี่ยได้มองต่อไปยาวๆในอนาคตเรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้ทรัพยากร ที่เขามีอยู่ในบ้านเขาเนี่ยอยู่คู่กับถิ่นที่อยู่ของเขาเนี่ย นะครับให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
สำหรับในวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้ ปฏิบัติจริงจากสถานที่จริงนะครับโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆแล้วก็มีสิ่งที่ท้าทายความสนใจเขาก็คือการตามหาหอยคลองแคงน้ำจืดในฐานะที่ผมเป็นครูที่ผมมองเห็นก็คือว่าเด็กได้สัมผัสกับกิจกรรมที่เป็นการลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็ มีส่วนช่วยในเรื่องของการศึกษาสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองนะครับซึ่งเท่าที่ทราบข้อมูลก็คือหอยคลองแคงน้ำจืดเนี่ยนะครับน่าเป็นชนิดที่ค่อนข้างจะหายากในประเทศไทยแล้วก็พบแค่เฉพาะลุ่มแม่น้ำปราจีนเนี้ยเด็กๆเขาได้ สัมผัสกับกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับตัวเขานะฮะซึ่งสามารถ ให้เขาเนี่ยเอาไปต่อยอดในอนาคตต่อไปได้ครับ
ช่วงเกร็ดความรู้ท้ายรายการ ยังอยู่ที่เรื่องของหอยน้ำจืดในประเทศไทยค่ะ เคยมีการสำรวจชนิดของหอยน้ำจืดในประเทศไทย พบว่ามีจำนวนมากถึง 500 ถึง 600 ชนิด และเฉพาะพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี ก็มีมากถึง 40 กว่าชนิดเลยนะคะ ตัวเลขนี้บ่งบอกถึงความหลากหลาย แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ เทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกแล้วนั้น ยังถือว่าประเทศของเรายังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ